เรื่องที่ฉันสองคน อยากจะบอกกับแกก็คือ
กูไม่ฟัง กูไม่เชื่อหรอกไปกลับ
และถ้าหนูบอกว่าหนูท้อง ขอบคุณพ่อมากนะคะที่เข้าใจเพชร
ฉันไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้น และฉันก็ไม่เข้าใจด้วย ว่าทำไมแกถึงทำตัวแบบนี้ ที่ฉันยอมมาขอให้มันแต่งงานกับแกนี่นะก็เพราะไม่อยากให้ใครมาชี้หน้าด่าแกว่าแกง่าย
จะมาที่นี่ทำไมอีก
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ลูกฉันยอมรับแล้ว ว่ามีอะไรกับไอ้เพลงแล้วจริงๆ
ลูกฉันก็ยืนยันเหมือนกัน ว่าไม่ได้มีอะไรกับผู้หญิงคนนี้
อีหล่าเอ้ย ย่าอยากให้เจ้าเว้าความจริง สิ่งที่มันผิดไปแล้วก็ให้มันแล้วไป เพราะเฮาสิบ่เอาความผิดอีหยังเลย
หนูยืนยันค่ะ ว่าสิ่งที่หนูพูด เป็นความจริง
ได้ยินกันชัดแล้วใช่ไหม แล้วพวกแกจะเอาไง
ไม่ได้ ไม่ว่าจะยังไง ฉันจะไม่ยอมให้เด็กสองคนนี้แต่งงานกันเด็ดขาด
โอ้ยเวนเอ้ย ที่กูมาที่นี่เนี่ยกูไม่ได้อยากมาหรอกมึงคิดเหรอว่าครอบครัวกูเนี่ยอยากดองกับครอบครัวมึง จริงๆนะกูน่าจะฆ่าลูกมึงด้วยซ้ำที่มาทำกับลูกกูอย่างเงี้ย แต่กูเป็นพ่อกูต้องปกป้องลูกสาวกูไม่ให้ใครมาหยามศักดิ์ศรี ว่าโดนผู้ชายหลอก แต่พวกมึงมาหยามกูไม่ต้องคุยกันแล้ว
พ่ออย่าค่ะพ่ออย่านะคะอย่า
ใจเย็นก่อนได้ไหม ฟังพวกฉันก่อน เรื่องที่ฉันสองคน อยากจะบอกกับแกก็คือ
กูไม่ฟัง พวกมึงมันตอแหลโกหก กูไม่เชื่อหรอก ไปกลับ
และถ้าหนูบอกว่าหนูท้อง นักแคน กับน้าเกสรจะว่ายังไงคะ
ใจเพชร แกพูดอะไร
หนูท้องกับเพลงค่ะ ถ้าไม่เชื่อ จะไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ได้นะคะ และถ้าเกิดว่ายังไม่เชื่ออีก ก็รอจนกว่าหนูจะคลอด แล้วไปตรวจ ดี เอ็น เอ ดูก็ได้เหมือนกันนะคะ